เนี่ยคือทางบริษัทนี้ไม่ได้รับเข้าไปเลย เพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนสภาพจากข้าวของปีที่แล้วเนี่ยใส่กระสอบใหม่
ครับ
แล้วเอาเข้าไปในในในนามของปีนี้ว่าเป็นการรับจำนำข้าวเพิ่มเติม
ครับ
ตรงนี้ขอให้ช่วยตรวจสอบหน่อยและอีกตัวหนึ่งคือตัวข้าวหอมมะลิเนี่ยคือถ้าไปตรวจสอบเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ก็คือการตรวจ
ครับ
ดี เอ็น เอ นะเพราะการตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ย จะเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกว่า มันจะเป็นข้าวหอมบริสุทธิ์ประมาณเท่าไหร่เพราะ
ครับ
กฎกระทรวงเขามีออกมาก็คือไม่ต่ำกว่า เก้าสิบสอง เม็ดแต่ตอนนี้คือที่ผมคุกคีอยู่เนี่ย คือณเวลานี้เขาใช้ทั้งปทุม ชอนอข้าวพิษณุโลกเนี่ยไปผสมหมดเลย มันจะเป็นปัญหาในการที่จะจำหน่ายออกต่างประเทศเพราะว่าที่ผ่านมานี่ที่บอกว่าเขาขายข้าวออกมาเนี่ยเขาไม่ได้ขายเลยนะ
ครับ
ข้าวหอมเงินเนี่ยไม่มีใครกล้ารับซื้อเลยและอย่างคือต่างประเทศเขารองรับราคาตัวนี้ของไทยเราไม่ได้นะฮะ
ครับ
ครับผมช่วยรบกวนแจ้งให้ทราบด้วยนะฮะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยววันอาทิตย์แจ้งเลย
ครับที่จริงกระบวนการตรวจสอบวันนี้ถ้าเป็นกลไกรัฐนี่เขาล็อกได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วใครจะเข้าไปตรวจสอบข้าวใครจะไปดูข้าวแม้แต่ฝ่ายค้านเองขอข้อมูลก็ยังบอกมีไกด์ขอข้อมูลไม่ได้เลย
โอ้ฝ่ายค้านเลิกกันนะครับ
เลิกกัน
ไปค้านที่ไหนก็ไปเลยผมละเอียนจริงๆ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านนายพลคนกล้าท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียน
ครับ
ท่านได้เลิกมือนาอานคนเก่ง สวัสดีคุณยายประมวลและท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ
ประกาศจับทักษิณได้ยินกัน เก้าพัน ล้านฝันเฟื่องประเทืองผล โกงแล้วหนีชี้จะจะทุรชน
ครับ
อินเตอร์โพลส่งคนร้ายให้ไทยเอ่ย นี่คือสักวาท่อนสองชื่อว่า
ครับ
Wanted ทักษิณ หรือประกาศจับทักษิณในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันนี้
อ๋อฮะ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม เราทุกคนที่มีจิตใจรักชาติรักในหลวง ขอให้มาพบกันที่สนามม้านางเลิ้งหรือราชตินามัยสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์ถนนพิษณุโลก เวลา สิบโมงเช้าเพื่อสังสรรค์และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับด้วยบทกล ยี่สิบแปด ตุลาคมดังนี้ ทุกชีวีมีพลังไทยทั้งชาติ ร่วมขจัดปัดมาร้ายที่ไฟต่ำงบประมาณผานเราควรเฝ้าจำประชาช้ำทำหนี้ไว้มากมายจริง ขนเงินออกนอกประเทศสังเกตดู เก่งแต่กู้ดูไปชั่วร้ายยิ่ง ไซฟ้อนเงินเพลินอุราชั่วช้าจริง เลวทุกสิ่งดิ่งเหวแหลกเหลวกัน หลายหมื่นล้านมันขนไปในฮ่องกง เลวสุดโต่งโกงชาติมิคาดฝัน สิงคโปร์โก้นักก็ฝากกัน เลวของมันผลาญชาติอนาจใจ วางแผนร้าย วางแผนการมาร้ายเอาไว้ที่ แพ้คือหนี ขี้ข้าชั่วช้าไหม ยี่สิบแปด ตุลามิชาใหญ่ รวมหัวใจไล่โจรให้พ้นเมือง ประชาชนทนไม่ไหวรวมใจสู้ สองมือชูกู้ชาติให้ปราดเปรื่อง สถาบันมันขย่มคิดล้มเมือง เลวต่อเนื่องเรื่องชั่วทุกตัวไป ตั้งกองทัพประชาชนเกิดผลดี ทุกคนนี้มีหน้าที่ทำดีไว้ เพื่อชาติไทยเพื่อในหลวงของปวงไทย ล้างบ้านใหม่ให้น่าอยู่ทุกหมู่เอ่ย ขอบคุณสวัสดีครับ
ครับ
แหมขอบคุณคุณกระต่ายคิดถึงนาน
ครับ
เอ๊ะไม่ได้ยินเสียงหลวงพ่อเพชรนานแล้วนะ
<laughs> ช่วงหลังๆท่านก็จะให้ความเห็นมาเป็นช่วงๆครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจริญพ
โอ
ร
<laughs> สักครั้บ
แน่ผมคิดถึงนั้นอยู่
คุณโยมได้พ้นนะคุณโยมได้เลิก
โอ้
ใช้โทรจิตเลยครับ
ใช้โทรจิตแล้วเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ
<laughs> ถึงเลย
เอออีปูหารูลงไม่ไหลมันจะขี่เครื่องบินลอยฟ้า
ครับ
วังนี้มันก็สัมภาษณ์มันบอกถึงจะล่มจมมันก็จะรักจำนำมันอีระยามอับปีมันเป็นอย่างนี้โยมอะไรในพร
ครับ
ครับผม
ก่อนมันจะมาน้ำท่วมโคราชใช่ไหม
ครับ
ครับ
พอมันมาแล้วก็น้ำท่วมมากรุงเทพมหานครตั้งแต่ เชียงใหม่ยันทะเลใช่ไหม
ครับ
ครับ
และปีนี้อะไรเกิดขึ้น พายุจะมามันปล่อยน้ำหมดขนาดนี้ภาคอีสาน
แล้ง
จำเพลงดินแยกแตกและแหงตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดตายห้องแล้วอย่างนี้นะโยม
ครับ
อย่างนี้มันแสดงถึงความอัปรีจันไรใช่หรือไม่
ครับ
นะอัปรีจันไร ไอ้ตามหลักดินแยกแตกและแหงนี่มันต้องเดือนห้าหน้าแล้งใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่นี่ดินแยกแตกและแหงเห็นแม่น้ำอย่างจะเป็นอะไรกาฬสินธุ์บอกในรอบยี่สิบปีเขื่อนไม่มีน้ำแล้วเมื่อวานนี้ก็ไปถ่ายดูหงายเจ๋งเลย
ครับ ครับ
นี่มันชัดแจ้งแดงแจ๋แม่คุณเอ๋ยทีนี้มันเป็นอย่างนี้นายปอดประสบสุรัตวดีก็บอกเขาเป็นผอไอ้นะไอ้กรมนไอ้ไอ้กามไอ้ไอ้ผัวชาวบ้านนั่นนะเขาบอกเขาจะสร้างเขื่อนไอ้ อ่าเสือกินไม่ใช่เสือเต้นนะนะเขาจะแข่งแข่งเสือกิน เขาบอกเป็นผอไม่ใช่ทราบบอกภาษาได้เจอกันมาเป็นสร้างนะมันไปให้สัมภาษณ์ไอ้ช่องเจ็ดเมื่อวานนี้ บอกเออมึงหาที่ตายหาที่ตาย แล้วก็ อย่างนายเฉลิมเนี่ยกับกับการพูดที่บอกว่าในหลักที่แท้จริงคนที่จะมาต้ามาพูดบอกว่า อ่าทักษิณ ถูกกฎหมายบอกว่าเพราะรัฐประหารอันที่แท้จริงผู้ที่ทำให้ทักษิณโดนมาตราร้อยสิบของปปชก็คือวีระขณะนี้วีระไม่ได้อยู่ประเทศไทยจึงไม่มีใครแก้ความให้ถ้าวีระอยู่ประเทศไทยไอ้เหลือมันก็พูดไม่ได้ว่ามาจากรัฐประหารทางนั้นสนธิก็สนธิเจอกันเมื่อปีสี่สี่เก้าแหมมันน่าเสียดายไอ้สนธิบังมันไอ้น่าจะตายโหงไอ้ที่หายมาไวไปหน่อยแต่มาช้านิดเดียวแล้วเนี่ย การ เขาเรียกอะไรอ่ะ กองทัพประชาชนก็ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วได้หาลากมามันเข้าตำราท่าดีทีเหลวทำรัฐประหาร
ครับ
แล้วก็มาหารัฐบาลมาเป็นรัฐบาลก็ไม่เป็นอย่างชื่อสุระแปลว่ากล้ายุทธะแหมสุรยุทธ์มันไม่กล้าไม่ได้กล้าทำดีอภิอะไรเลย มันไม่ได้กล้าทำดีหลักที่แท้จริงในหลักที่แท้จริงเสร็จแล้วก็ประกาศอีกหนึ่งปีจะเลือกตั้งเรียบร้อยสหรัฐเลยนี่มันหลักการมันก็คือการปฏิวัติก็ไม่เป็นไปตามคำปฏิทวนความดีให้ปรากฏอยู่ความเลวให้สิ้นไปกลายเป็นธรรมสักแต่ว่าธรรมเข้าเข้าตำราหัวอยากอยากสักแต่ว่าทำทำแล้วไม่เป็น
ครับ ครับ
ฉันใดเหมือนกับการ รับจำนำข้าวนี่ก็เช่นเดียวกันทีนี้คนชาวนาบอกแหมตั้งแต่นั้นมาดีเลยดีจริงมันเข้าตำราสักวันหนึ่งมันเหมือนเอาเงินมาโยนออกจากท้องคลังอย่างนี้ สักวันหนึ่งก็ไม่มีนะมันเหมือนเหมือนเหมือนกับ ควายควายป่าเอามาไว้บ้าน พอถึงเวลาปล่อยป่าหากินไม่เป็นลักษณะชาวนาอย่างนี้เป็นอย่างนี้ทีนี้โพเนี่ยจะทำโพอย่างที่แท้จริงอ่ะ
ครับ
เรามาถามบอกว่าคุณขายข้าวได้อย่างนี้จริงอ่ะแต่อีกหนึ่งปีหรือสองปีสามปีต่อไปเนี่ยรัฐบาลซื้อไม่ได้แล้วข้าวก็ทำไม่ได้แล้วคุณจะอะไรมาเหลือนี่มันเข้าตำราอาตมาบอกว่าเหมือนเศรษฐีเลี้ยงลูกเรงเงิน หรือว่าไปสอบแต่เขาสอบให้ดีใจว่าสอบได้แต่เมื่อเขาถามปัญหาข้อนี้อย่างนี้ ทำไม่ได้เลย
ครับ
ลักษณะชาวนาขณะนี้กับรัฐบาลลักษณะเดียวกันการก็คืออัปปีไปจะไลมาต้องไล่ทั้งอัปปีและจะไล่ให้สิ้นสุดลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร
ครับนมัสการครับ
แหมนมัสการครับ แหมเหมือนมีโทรจิต
<laughs> ตลจิต
ถึงกันผมคิดถึงท่านอยู่พอดีเลยโอ้ยต้องไปเยี่ยมท่านหน่อย
ครับ ครับ
สงสัยท่านมีของดี
ไม่ค่อย
ส่งกระแสจิตมาก่อนโอ้โหปุ๊บถึงเลย
ปุ๊บปุ๊บถึงเลยครับพอเอ่ยชื่อก็มาเลยสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายพลคนกล้าแล้วก็ท่านอาจารย์ได้เลิกนะคะ
ครับนครพนมครับ ครับ ครับ
ก่อนอื่นนะคะ ก็อยากพูดถึง ด็อกเตอร์ทางกฎหมายนะคะ อาจารย์
ครับ
เขาอ้างว่าเขาเป็นด็อกเตอร์ทางกฎหมาย ดูกฎหมายเป็นใช่ไหมคะ
ครับ
สุภาษิตของเขา แล้วก็อะไรนะเขาบอกว่า
อ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็นครับว่าครับ
ค่ะ รู้สึกว่า เขาจะเป็นจำอวดนะตอนนี้นะคะ แล้วก็เป็นหมาบ้าด้วยนะคะ กัดไปทั่วนะคะ
ครับ อาจจะได้ตำแหน่งสำคัญนะครับที่แสดงตัวทุกวันนี้
อ๋อ ตำแหน่ง อ๋อ ตำตำแหน่งที่เขาจะให้ใช่ไหมคะ
อยากได้มหาดไทยกำลังเกี่ยงกับท่านเพียวพันธ์อยู่ครับ
อ๋อ ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะเขาเพราะเขาไม่ไม่ด่าสถาบันค่ะ เขาเลยไม่ได้
ครับอืม
เพราะว่าเขายังไม่ชั่วพอ คนที่ได้ได้เนี่ยคือพวกที่ด่าสถาบันใช่ไหมคะอาจารย์ดูๆแล้วนะคะ
ครับ
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าราศีเขาจะหมองหมดนะคะ ด็อกเตอร์ทางกฎหมายของเรานี้นะคะ
ครับ
แล้วก็อยากฝากถึงท่าน นายพลนะคะ
ครับ
เห็นเมื่อคืนก่อนเห็น พยาบาลเข้ามาชุมนุมนะคะ น่าเห็นใจเขานะอาจารย์
ครับสามพันคนครับ
ค่ะ น่าเห็นใจนะ เพราะว่าดิฉันก็มีลูกมีหลานที่เรียนพยาบาลนะคะ ก็เขาทำทุกอย่างใช่ไหมคะที่เกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วยคนตายอย่างเงี้ยเท่ากับว่าเขาเป็นคนใช้ของหมอนะคะอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็น่าเห็นใจเอ๊ะทำไมมันไม่บรรจุให้เขา แต่ทำไมใช่ไหมคะ ไปที่ให้เงินเดือนหมื่นห้าของข้าราชการน่ะ
<laughs>
แล้วก็ให้ความสำคัญของครูนะคะอาจารย์ ตรงตรงนี้แหละค่ะก็ มีทางที่จะช่วยเขาได้ไหมคะท่านท่านนายพลคะ ไหนๆก็ช่วยหลายๆเรื่องเลยนะคะ
โอ้ ก็ช่วยกันนะครับแต่ว่ารัฐบาลมันดื้อใช่ไหมก็จำนำข้าวขาดทุนมันก็จะจำนำ
อ๋อ